ใครมีแฟนบ้างหรือมีคนที่แอบชอบ หรือว่ามีคนคุยอยู่หรือเปล่าเอ่ยแล้วทุกคนสมหวังหรือว่าอกหักกันน่ะสำหรับคนที่สมหวังพี่ก็ดีใจด้วยนะ แต่ว่าใครที่อกหักก็ไม่ต้องเสียใจนะ เพราะว่ามีพี่มิ้ลกี้เป็นเพื่อน จะมีวิธีไหนบ้างนะ ที่ทำให้เรา move on จากความรักครั้งนี้ได้ ยิ่งคนที่อยู่โรงเรียนเดียวกัน หรือว่าอยู่บ้านใกล้กัน มันก็ยิ่งยากที่จะตัดใจ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันนะ ว่าวิธีลืมเขาจะทำยังไงได้บ้าง วิธีที่หนึ่งเราต้องยอมรับว่าทุกอย่างมันได้จบลงแล้ว อย่าหลอกตัวเอง อย่าหวังลมๆแรงๆว่าเขาจะมาขอคืนดี ไม่มีเหตุผลที่จะรอคนคนนี้อีกแล้วจำไว้นะทุกคน รอคนไม่มีใจก็เหมือนรอรถไฟในสนามบิน วิธีที่สองเลี่ยงความทรงจำเก่าๆ เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะไอ้ความทรงจำเก่าๆเนี่ย เพราะความทรงจำเก่าๆนี่แหละ เป็นตัวการที่ทำให้เรานึกถึงเขาอยู่ตลอดเวลา เพลงทุกเพลงที่เขาเคยส่งให้เราฟัง เราก็จะไม่กลับไปฟังอีกแล้ว หรือสถานที่ไหนที่เราเคยไปเที่ยวด้วยกัน ก็จะไม่ไปที่นั่นอีก วิธีที่ 3 เก็บของทุกอย่างที่ทำให้นึกถึงเขา หมวกใบนี้เขาเคยซื้อให้ตอนที่เราไปเที่ยวด้วยกัน ตุ๊กตาตัวนี้เขาเคยให้เราเป็นของขวัญวันเกิด เราจะทิ้งของพวกนี้ให้หมด เพราะถ้าเห็นขึ้นมาเราก็จะอดนึกถึงคนให้ไม่ได้ นี่ วิธีที่ 4 อย่าติดต่อเขาไปเด็ดขาด เฮ้ย คิดถึงอีกแล้วอะโทรหาดีไหมเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้นะ ไม่ว่าเราจะคิดถึงเขาแค่ไหน เราก็จะไม่มีวันติดต่อเขาไปอีกเด็ดขาด นี่แน่ ลบเบอร์ทิ้งซะเลยบล็อกเฟซบล็อกไลน์ทุกช่องทาง เราจะได้ไม่ต้องมาเฝ้ารอโทรศัพท์เขาทั้งวี่ทั้งวันอีก วิธีที่ 5 ทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้ เวลาอกหักเนี่ย ตอนอยู่เฉยๆ เราก็จะคิดฟุ้งซ่าน ดังนั้นเราควรทำตัวให้ยุ่งเข้าไว้ หางานอดิเรกใหม่ๆทำ ไม่ว่าจะเป็นเรียนเต้นเรียนร้องเพลง ไปออกกำลังกายไปเที่ยวหรือไปทำอะไรก็แล้วแต่ วิธีเหล่านี้นอกจากจะทำให้เราไม่หมกมุ่นถึงคนที่ทิ้งเราไปแล้ว ยังทำให้เรามีโอกาสได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ วิธีที่ 6 อยู่กับเพื่อน <laughs> ทำไมมันเศร้าแบบนี้เนี่ย อยู่คนเดียวทีไรร้องไห้ทุกทีเลย เราไปหาเพื่อนดีกว่า เพื่อนจะได้ช่วยปลอบใจ <laughs> เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนจ๋า วิธีที่ 7 เลิกโทษตัวเอง รู้ว่าสาเหตุที่เขาทิ้งเราไปเป็นเพราะเราไม่ดี บางครั้งเราก็งี่เง่าเอาแต่ใจ เรียกร้องนู่นนั่นนี่จากเขามากเกินไป แต่จะทำยังไงได้ล่ะ ในเมื่อเรื่องทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้ว เราไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้ ฉะนั้นนับตั้งแต่วันนี้เราจะไม่โทษตัวเองอีกเด็ดขาด วิธีที่ 8 เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ ตอนนี้สารรูปของเราดูไม่ได้เลย ดูสิร้องไห้ตาบวมหมดเลย แถมยังโทรมอย่างกับซอมบี้แน่ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูแลตัวเองให้สวยขึ้นจะดีกว่า วันนี้เราจะไปที่ร้านเสริมสวยทำสีผมใหม่ เราก็จะเปลี่ยนการแต่งตัวของตัวเองให้มันดูเซ็กซี่มากยิ่งขึ้น วิธีที่ 9 เขียนข้อเสียของเขาออกมาให้หม ด อะไรก็ตามที่เป็นนิสัยแย่ๆของเขาไม่ว่าจะเป็นเจ้าชู้ขี้เกียจเอาแต่ใจขี้คุย เขียนออกมาให้หมด เราจะได้รู้ว่าเขาก็ไม่ใช่คนดีอะไรมากมาย ขนาดนิสัยไม่ดีขนาดนี้ เรายังรักเขาได้เลย ลองคิดดูสิ ถ้าวันหนึ่งมีคนนิสัยดีกว่านี้เข้ามา เราจะรักเขาได้มากขนาดไหน เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะทุกคน แล้วคนใหม่จะเข้ามาเอง วิธีที่ 10 มองหาคนใหม่ เมื่อเลิกกับคนเก่าไปแล้ว เราก็ไปหาคนใหม่ดีกว่า เปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจอคนที่ดีกว่าเดิม คนที่เห็นคุณค่าของเรา คนที่เอาใจใส่เรา คนที่รักเราจริง ไม่นานเราก็จะลืมคนเก่าได้แน่นอน เราอย่าปล่อยให้ใครคนหนึ่งมาทำให้เรารู้สึกไร้ค่าเด็ดขาด อย่าประชดชีวิตด้วยการทำตัวไม่ดี หรือทำร้ายตัวเองเพื่อเขาจำไว้นะว่าเราควรใส่ใจเฉพาะคนที่เห็นคุณค่าของเราเท่านั้น ส่วนใครที่ไม่เห็นคุณค่าของเราก็ช่างเขาเถอะ ปล่อยเขาไป แล้วน้องๆล่ะคะ มีวิธีตัดใจจากคนเก่ายังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเล่าให้พี่ฟังด้วยนะ